โลกานี้แตกสลาย มีใครรู้ตัวบ้างไหม โลกาที่ดูบิดเบี้ยวเหลือเกินคำบรรยาย รุ่งเช้าเธอก็ไม่มาหากันอีกแล้วใช่ไหม นั่นจึงไม่ได้ยินคำว่าอรุณสวัสดิ์จากเธออีกครั้ง แต่ถ้าพวกเรามีพลังที่ย้อนเวลากลับไปได้แล้วก็ ฉันได้ขังตัวเธอเอาไว้อยู่ในกรงใบใหญ่ก็คือใจของฉัน และจะขับร้องบทเพลงนี้ต่อไป ให้มันดังก้องว่าสักเท่าไร เพื่อให้เธอได้มาเห็นสักเกสักที สักวันในเมืองที่แสงอรุณได้สาดส่องลงมา พวกเราก็ยังจับมือ แล้วก็ต่อไปอีกครั้ง เธอหลงลืม ท้องฟ้าสีครามไปแล้วหรือไง เธอ นั่นก็ซื่อบื้อจริงๆเลยนะ ฉันขอพูดตรงๆจากใจ โลกาไม่เคยเสียหาย หรือสูญสลายไปน้อย เธอนั้นแค่เป็นคนคนเดียวที่ทำเรื่องราวผิดพลาด โลกที่คาดเคลื่อนออกไป ด้วยคำโกหกหลอกลวง แต่ขอโทษนะฉันอยากมีชีวิตเพื่ออยู่ข้างเธอเท่านั้น แต่ถ้าพวกเรามีพลังที่ย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาและเรื่องราวที่ได้พบเจอ และจะขับร้องบทเพลงนี้ต่อไป ให้มันดังก้องว่าสักเท่าไร แต่คราวนี้นั้นมันไม่ใช่เพื่อตัวเธอคนเดียว สักวันท่ามกลางแผ่นดินฤดูใบไม้ผลิพวกเราก็ยังคงจับมือกันก้าวต่อไปอีกครั้งได้ไหม เธออาจจะหลงลืมความทรงจำบางอย่างก็ได้ แต่ขอสัญญานับจากนี้ว่าจะไม่ไปไหน ลิลิสลิลิสฉันแค่อยากให้เธอมีความสุขสักครั้ง แต่ว่าตัวเองก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปโอบกอดเธอไว้ ฉันรู้มาตั้งนานว่าไร้สิ้นสุดหลายหลายหนทางแล้ว แต่ว่าก็ยังเธอโทษอะไรกับโชคชะตาไม่ได้ สักวันในขณะที่แสงอรุณได้ขับร้องบทเพลง พวกเราก็ยังจะมือ แล้วก้าวเดินอีกครั้งได้ไหม ให้ข้าวนี้บอกว่าไม่มีคำคืนที่คงอยู่ได้ตลอดกาล แต่เพียงสิ่งเดียวที่อยากให้เธอจำไว้ก็แค่จับมือก็พอ ฉันน่ะจะไม่มีวันลืมเธอเลย นับจากนี้ก็เอาไว้พบกันใหม่นะ ลิลีลีฉันอะไรนะฉันแค่อยากจะบอกว่าอยากอยู่ข้างเธอต่อไป การสารภาพรักนับจากนี้มันคงจะดีบันทึกเอาไว้ในจิตใจ โอเคนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็มาแปลเพลงให้ฟังนะครับ เพลงชื่อตามนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเป็นอันเต็มให้ดูนะครับ นี่ ก็ชื่อตามนี้นะครับ ชื่อ Anata no Yoru กะ นะครับ พิมพ์ว่า Anata no Yoru ก็ได้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ See ya Kaiyo แล้วเจอกันครับ คลิปนี้จะลงในช่วงกลางคืนของวันนี้นะครับ